เอา ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว เปียกหมดแล้ว เฮ็ดหยังเนี่ย ถูบ้านบ่
ทุกวัน
<laughs> เอาถูเลย ถูเลย ถูเลย ถูมันแห้งเด้อ
ทำไมมาไวจังเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
บ่เปลี่ยนให้แล้ว มันลอยมาเล่นน้ำ พ่อบ่เปลี่ยนให้แล้ว
อย่าไปนะ ไปนอนเปลี่ยนเสื้อผ้า
เอาสิไปไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาพี่ก่อน มาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อสิเปลี่ยนให้
ฝากกดติดตามให้ช่องมาดาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์ด้วย
หนูชื่ออะไร
ตื้อมาดา
ชื่อ ชื่อจริงล่ะ ชื่อหยัง
ตื้อมาดา
ชื่อมาดาบ่
ใช่
มาขอบคุณค่ะไปเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปก่อน
ไป ไป